ก็เราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Etheria: Restart กันนั่นเองครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเห็นกระแสของเซลดามาแล้วใช่ไหมว่าตีบอสแบกบอสได้ทั้ง2ด่านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอสออโรราแล้วก็บอสโดกิโดกินะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้จะเก่งยังไง และถามว่ารีได้ไหมนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปั้นมัสไซอาอยู่รีมาเป็นตัวละครตัวนี้มันผ่านง่ายกว่าเดิมหรือเปล่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเรามาดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเลยนะขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเติมเกมต้องนึกถึง PowerPay ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วและก็อย่างครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณได้อย่างลื่นไหลเนี่ยผมขอแนะนำเป็น LD Player 9 เลยครับซึ่งผมเนี่ยเป็นสายที่เล่นเกมมือถือนะครับผมแต่ว่าชอบเล่นบนคอมเพราะว่าติดคอมมากกว่าไม่ค่อยอยากไปลำบากมือถือนะครับผมชอบเล่นบนคอมก็นี่แหละนะครับผม LD Player 9 ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปแล้วบอกได้เลยว่าโคตรที่จะลื่นไหลเอาล่ะทีนี้เรามารีวิวทางด้านของตัวละครเซลดากันดีกว่าแล้วก็จะเป็นทางด้านของรีวิวการจัดทีมนะครับผมเอาไปลงบอสแล้วก็สรุปสุดท้ายนะครับผมว่าเซลดาคุ้มหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรีเป็นมัสไซอาแล้วก็มาปั้นเซลดาแทนอย่างแรกคือการโจมตีปกติเซลดาเนี่ยจะทำ damage เป็น3ชุดครับแล้วก็สร้างเป็น damage 70% นะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่มขึ้นตามเลเวลด้วยนะมีโอกาส 10%ครับที่จะมีการขโมย1 buff จากเป้าหมายในแต่ละครั้งนะครับผมก็คือ3ชุดก็เป็น 10% 10% 10%ไม่รู้ว่าจะขโมยได้หรือเปล่าแต่มันจะมีโอกาสคงที่อยู่ที่ 10% ต่อการโจมตี1ครั้งนะครับผมแต่ว่าการโจมตี1ครั้งของเรามันมี3ชุดนะเข้าใจใช่ไหมโอเคถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วไปกันต่อครับผมมันจะมีเงื่อนไขอีกถ้าเกิดว่าเซลด้าวิวัฒนาการเต็มที่แล้วนะครับผมวิวัฒนาการของเซลด้าเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3 stack อยู่ทั้งหมดนะก็จะเพิ่มโอกาสเป็น 40% ให้ทุกคนจำตรงนี้ไว้ครับว่าวิวัฒนาการนะมันคืออะไรเราจะไปดูกันที่ passive ครับส่วนถามว่าอัพ skill 1ดีไหมผมไม่แนะนำนะถ้าเกิดว่าอยากจะอัพเนี่ยไปอัพตัวละครอื่นปั้นขึ้นมาเล่นเหอะนะครับผมถ้าเกิดว่าจะมาอัพ skill 1นะแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่ skill passive กันดีกว่าเซลด้าครับจะมีการวิวัฒนาการ1ครั้งต่อทุกๆ3 buff ที่ได้รับเน้นย้ำว่าทุกๆ3 buff ที่ได้รับโดยจะมี ATK แล้วก็ crit damage ครับที่จะมีการเพิ่มขึ้นนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมี crit damage ไหมในช่วงเริ่มต้นเพราะตอนนี้ผมอัพเลเวล5มันก็ย้อนกลับไปดูที่เลเวล1ไม่ได้นะแต่ยังไงผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาอัพตรงนี้ให้ถึงเลเวล5นะถามว่าอัพ ulti กับ passive อัพอันไหนก่อนอัพ passive ก่อนสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นเก่าๆตอนนี้เล่นมาถึง14วันยังไงก็น่าจะมีอัพให้ถึง55แล้วนะครับผมทั้ง ulti แล้วก็ passive เนาะสรุป passive แบบง่ายๆเลยก็คือเซลด้าเนี่ยเขาจะมีการเก็บ stack วิวัฒนาการสูงสุดได้ถึง3ครั้งนั่นเองนะครับผมต่อทุกๆ3 buff นะแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่ ulti กันดีกว่าทางด้านของเซลด้าเนี่ยจะมีการสร้าง damage เป็น 220% ใส่ศัตรูทั้งหมดเป็น damage AOE นะแล้วก็จะมีโอกาส 60% ครับที่จะมอบลด def นะครับผม2 turn อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้ลด def เนี่ยมันลดไปเท่าไหร่วะ def <laughs> มันก็ไม่ได้มีบอกใช่ไหมมันมีแค่โอกาสก็ต้องไปดูในเกมเอากันแล้วกันแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ครับทุกครั้งที่เซลดาวิวัฒนาการจะมีการลด cooldown สูงสุดของ skill ลดลง1 turn นั่นเองนะครับผมแล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับ 90% นะตรงนี้ผมอัพเป็นเลเวล5นะครับผมจำนวน1ชุดให้อีกด้วยถามว่าดีไหมนะครับผมก็ต้องบอกได้เลยว่าโคตรที่จะดีนะครับผมจุดเด่นของตัวละครอย่างเซลดาเลยคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีตัวละคร buff นะครับผม full buff ให้กับเซลดาเขาสามารถ ulti ได้แทบทุกครั้งที่เขาเข้า turn เลยนะครับผมนั่นแหละคือข้อดีของเซลดาเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดตอนจบคลิปกันแล้วกันว่าเซลดากับมาเซอาเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงไหนเอาเป็นว่าจะเป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมแนะนำว่าให้อัพเป็น passive ก่อนแล้วค่อยไปที่ ulti นะเรามาดูตัวละครตัวแรกดีกว่าที่แนะนำเอาเข้าร่วมทีมนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของลิลลี่โอ้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้รีหาหรือว่ามันยังไม่ออกเนี่ยก็สามารถใช้เป็นตัวละครอื่นได้นะนี่ก็จะเป็นน้องไวโอลินตัวนี้นะครับผมระดับ SR เห็นไหมทีมราคาถูกอยู่พอตัวแต่ถามว่าลิลลี่กับน้องไวโอลินตัวนั้นเนี่ยตัวไหนมันดีกว่ากันก็ต้องลิลลี่อยู่แล้วนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เซตเนี่ยเอาลิลลี่นะครับผมเร็วได้เท่าไหร่ขอให้เร็วมากที่สุดนะปัจจุบันผมเร็วอยู่แค่118นะครับผมแต่คนอื่นเนี่ยเขา160กัน168โอ้โหเร็วแบบโคตรติด speed อะถ้าเกิดว่ายิ่งเร็วได้ก็ยิ่งดีนะครับผมเกมนี้แม่ง meta ความเร็วจะจัดเลย <laughs> โอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนเชลเนี่ยสามารถใช้อะไรก็ได้แต่ที่ผมแนะนำนะตัวนี้รู้สึกว่าโอเคมากที่สุดครับซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูลงมือทุกๆ3ครั้งใช่ไหมล่ะอ่ะแล้วตัวนี้ลิลลี่นะครับผมเขาก็จะได้เกรด turn 35% นะตรงนี้เลยก็รู้สึกว่ามีผลต่างไหมเท่าที่ผมเล่นดูต่างค่อนข้างเยอะนะครับผมระหว่างใส่กับไม่ใส่ยังไงก็อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็เอาตามที่ทุกคนอัพมาก่อนก็ได้นะครับผมใช้พังๆไปก่อนโอเคจะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อไปตัวละครที่แนะนำเอาเข้าร่วมทีมก็จะเป็นตัวละครอย่างเฟรย่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับผมเพราะว่าไม่ทันตู้ที่แล้วก็ อาจจะใช้เป็นตัวละครอื่นก็ได้นะครับผมแนะนำเป็นอะไรดีก็อาจจะเป็นครอสนะครับผมที่ลดความเร็วนะหรือถ้าเกิดว่าแย่ที่สุดเลยนะครับผมก็อาจจะเป็นมาเวลถามว่าทำไมมาเวลมันถึงแย่ที่สุดจริงๆมาเวลเนี่ยมันลด turn ได้ดีที่สุดเลยก็คือจะเป็นบอสนะครับผมเพราะว่ามีตรงนี้ขโมยเกจ turn ด้วยแต่พอมาเป็นมอนหมู่เนี่ยยังไงก็ครอสนะครับผมจะดูดีกว่าแล้วก็อันดับหนึ่งยังไงก็เป็นเฟย่าทำไมนะครับผมเพราะว่าเฟย่าเนี่ยเขามีในเรื่องของการแจก buff นู่นนี่นั่นเห็นไหม buff ตามนี้แล้วก็จะมีทางด้านของ buff ตัวนี้อีกนะครับผมมีการติด debuff ให้ด้วยตรงนี้ก็จะดูดีเดี๋ยวจะมาพูดทีหลังนะครับผมว่าการติด debuff เนี่ยมันจะดียังไงเพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับ artifact อยู่พอตัวนะครับผมแล้วก็โมดูลครับ speed นะครับผมเร็วเท่าที่จะเร็วได้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนใส่เป็นทางด้านของประเภทพวกนี้ที่มันเนี่ยจะมีการแจกโล่นะครับผมให้กับในทีมโอเคส่วนตัวของผมแล้วตามมีตามเกิดครับใส่ตัวไหนได้ก็ใส่ไปแล้วก็ต่อไปครับผมเราก็ต้องมีทางด้านของตัวละครตัวนี้อีกนะซึ่งเติม35 บาทก็จะได้แล้วหรือมันเป็นแค่ตัวละครระดับ SR น่ะน่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้วเนาะจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนจะตายนะครับผมจะไม่ตายนะแล้วก็จะเด้งเลือดมา 20% ก็เหมือนกับว่ามีอมตะ1ครั้งในที่มีสถานะตัวนี้อยู่
没什么重要的事，
แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างนะครับผมคุณจะได้เป็น buff รวมตรงนี้ด้วย ซึ่ง buff รวมตัวนี้มันดูดียังไง ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าอาเจเซียด้าของเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามีทุกๆ 3 buff เขาจะมีการ
属于我的东西，即使毁掉，也不会输给
วิวัฒนาการนั่นเองครับและการวิวัฒนาการเนี่ยมันจะทำให้ลด cooldown ด้วยทำให้เจเขา spam ulti ได้รัวๆเนาะตัวละครตัวนี้เลยเป็นตัวละครดีที่สุดถ้าเกิดว่าจะเอาเข้าร่วมทีม
无谓的战斗只会浪费宝贵的资源。
และถามว่าตัวอื่นจะดีไหมนะครับผมอย่างเช่นตัวละครอย่างตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเป็นตัวละครแจกฟรีหลังจากที่เราเนี่ยเล่นครบ7วันเนาะทำภารกิจไป
你别无法表达，就算我是你。
ก็ถามว่าดูดีไหมมันก็ดูดีแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเรายืนไม่ไหวนะครับผมมันก็อาจจะตายได้ อย่างน้อยตัวนี้นะครับผมมันก็ยังมีการ gen โล่ให้อยู่นะ
无谓的战斗浪费
ยังไงผมก็แนะนำเป็นตัวละครระดับ SR มากกว่านะครับผมจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นโดกิโดกิเนี่ยยังไงก็ต้องมีตัวละครนี้ติด
斩断风纪，义不容辞。
ID หรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณลุงตัวนี้ขอสักหนึ่งตัวที่เป็นตัวละคร stun และแต่ท่านผู้ชมครับว่าจะเลือกเป็นตัวละครอะไรส่วนตัวของผมแล้วเล่นเป็นตัวนี้นะครับผมน้องมืออยู่ไหนวะเนี่ยแล้วก็อัพ
扰乱风纪的行为，逃不过我的眼睛。
skill ตัวนี้นะครับผมให้เป็นเลเวล5โมดูลนะครับผมเราก็จะใส่เป็น speed เหมือนกันครับใส่ speed แทบทั้งหมดเลยนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมควรที่จะมีทางด้านของเอฟเฟกต์ ACC ติดไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวตันบอสไม่โดนอันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยวค่อยหามาเพราะว่าสลับเซตเล่นเฉยๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่หลังนะ ตัวละครตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมควรที่จะมีเอฟเฟกต์ ACC ด้วยเพราะว่าเขามีในเรื่องของการแปะ debuff ulti แต่ถามว่าตัวไหนจะเป็นที่จะต้องใส่ ACC มากกว่ากัน ก็จะเป็นทางด้านของตัวละครควบคุมนะครับผมเอาตัวนี้ไปก่อนตัวนี้ก็
斩断风纪，义不容辞。梦与噩梦
ติดดีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าไม่ติดก็คุณจะเสียตรงนี้ไปเลยนะครับผมศัตรูจะได้รับ
只在一念之间。
damage เพิ่มขึ้น 12% อ่ะประมาณนี้โอเค เนื่องจากของผมยังมีไม่พอแล้วก็เลเวลเนี่ยยังไม่ถึงผมจะลงเพียงแค่ขุมนรกก็พอแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซด้าเนี่ยมันจะเก่งยังไงนะ ซึ่งการจัดทีมอย่างที่ผมบอกไปครับว่าคุณเนี่ยสามารถสับเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นทางด้านของครอสก็ได้นะสำหรับครอสเนี่ยเขาจะ save ชีวิตมากกว่าเพราะว่ามันมีการล่น turn ฝ่ายศัตรูเนาะทำให้ศัตรูเนี่ยออก turn ได้ช้า ซึ่งตัวนี้เฟย่านะครับผมก็ไม่ได้มีทางด้านของการลด
需要我的力量吗？
turn ศัตรูที่มันโดดเด่นอะไรมากนัก แต่เขามี buff ทำให้ตัวละครเซลดาเนี่ยมัน spam ulti ได้รัวกว่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูปึ๊บ
和我一起入梦吧。
อันนี้เปิด ulti ไปครับ มาแล้วนะครับผมเปิด buff แล้วก็เฟย่าครับแปะ debuff ครับตู้มนะครับผมติดทุกตัวไหมติดแค่1ตัวแม่งโคตรสวย
演出没结束，
<laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็ ulti ไปครับบึ้มนะ
别想中途溜走哦！
อันนี้ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้วยังไงเจ้าตัวเซลด้าของเราใช่ไหมมันก็มีการออก
栽
ulti 2รอบอยู่แล้วเพราะลิลลี่เนี่ยเขาจะมีการ reset cooldown นะปึ๊บอ่ะลิลลี่เขาก็จะเร่ง turn มาเรื่อยๆนะครับผมนี่แหละคือจุดเด่นของการที่เราเนี่ย
偶尔做做白日梦。
ใช้เป็นไอตัวเร่ง turn นะ cooldown ก็ไม่มีด้วยนะทุกคนขอแค่ศัตรูออก turn ครบ3ครั้งเนี่ยมันก็จะมีการเร่ง turn ลัดมาลัดมาเรื่อยๆปึ๊บอันนี้ก็จะ ulti นะครับผม
看着无梦的面目，
ตุ้มเข้าไปโอเคทีนี้เรามาดูกันดีกว่าเซียวด้าใช่ไหมเซียวด้ามี
化为
cooldown ulti อยู่ที่1นะครับผมยังไงก็ ulti ทุกรอบครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่เซตมาตามนี้นะปึ๊บ เร่ง turn ครับตอนนี้ลิลลี่มา ปึ๊บมาแล้วตายไป1ตัวครับเซด้า
演出没结束，
ulti ไปครับผมตุ้มจาก 4 turn เห็นไหม
可别想中途溜走哦！
แทบไม่มี cooldown <laughs> นี่แหละคือความโกงก็คือมาซีดนะครับผมก็ถามว่ามันลงได้ไหมมันลงได้แต่ว่า ulti ของเขาเนี่ยมันก็คือใช้ได้2รอบใช่ไหมล่ะเพราะว่ารอบแรกเนี่ยเขาก็ใช้เองรอบที่2เนี่ยก็เป็นลิลลี่รีให้นะครับผมแล้วก็จะเป็นการโจมตีปกติแต่ต่างจากเซลดาด้วยดิ
带着无望的恋慕，化为灰烬。
แม่ง ulti ทุก turn โคตรขี้โกง
别想逃脱惩罚！
<laughs> ดูดิแปะไปตุ้มนะครับผมรอบนี้เนี่ยดวงซวยได้แหละที่ทางด้านของเนี่ยตัวนี้นะครับผมมันไม่ได้แปะโอ้โหเสียดายเลยจริงๆเราสามารถเอาไปแปะใน
跟我一起离去，这梦碎的呼喊吧。
turn หน้าได้นะแบบนี้แม่งเสียจัดเลย
远足为贤树，可别想中途溜走哦。
ดูดิ ไม่มี cooldown ครับ ulti รัวๆโอ้โห โคตรที่แบบแจ่มแมวแจวเรือมาแล้วนะครับผมพอมาถึง turn มอนศัตรูครับผมเพิ่มความเร็วไปปุ๊บโจมตีปกตินี่ลิลลี่โจมตีไปครับโดนมาแล้วโอ้โหลิลลี่โดนครับแต่เซลด้า
清醒才是恩赐。
ulti ไปปื้มนะครับผมโหลดค่อนข้างแรงเลยนะแต่อย่าเพิ่งตีเซลด้านะบางครั้งเราอาจจะเล่น auto ก็ได้นะครับผมปล่อยทิ้งไว้ชิวๆมันบางครั้งมันตีเซลด้ามาคือตายหาตายโหงเลยนะ <laughs> ไอ้ 4-5 ตัวที่เห็นยืนอยู่เนี่ยแม่งไม่ตีเลยตัวอื่นตีแต่เซลด้าไม่รู้เป็นอะไรปุ๊บโอเค ตอนนี้เซลด้าจะรอดจากตีนไหมตอนนี้โดนลิลลี่อย่างเดียวตอนแรกเนี่ยจะเป็นเซลด้าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพียงแค่
带着无望的恋慕，化为灰烬。
เอาความเร็วทางด้านของลิลลี่เพิ่มมาเนี่ย
真聪明。
ก็ทำให้ศัตรูแม่งมาตีแต่ลิลลี่เลยอะเซลด้าแทบไม่ตีเอาละแล้วก็เซลด้ามาครับตู้มเข้าไปโอ้โห damage โคตรแรงแต่รอบนี้ไม่ค่อยแรงมากครับเป็นเพราะว่าเนี่ยไอ
任何违规行为都将被拒绝树，可别想中途溜走哦。此刻正是
เฟย่าเราเนี่ยไม่ได้มาแปะนะครับผม
梦断之时。
<laughs> ในรอบที่แล้วไม่รู้เป็นไรนะมันแปะติดนิดเดียวทำให้เฟด้าเนี่ยจบรอบแรกไปค่อนข้างที่จะช้านะเสียของไปเยอะโอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะจบแล้ว เอาไว้เป็นแค่นี้ก็แล้วกันเนาะซึ่งคลอสผมก็จะไม่เล่นให้ดูเพราะว่าคลอสมันก็แค่ลดความเร็วนะครับผมแล้วก็ทำให้เฟด้าเนี่ยตีแรงขึ้นแต่นะครับผมก็จะติด cooldown มากขึ้นเพราะว่าเขาไม่ค่อยแจก
的恋慕化为灰，聚光灯下的爱
buff โอ้โหได้มา 2เลยว่ะ
无几分真。
<laughs> แต่ได้ speed ไหมโอ้โห damage resist เอาล่ะนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่าเมื่อกี้ทั้งฝนตกแล้วก็ไฟดับด้วยนะแม่งโคตรซวยเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาต่อกันให้จบนะครับผมมาดูที่บอสออโรราต่อเนาะเพราะว่ามันแบกทางด้านของทั้ง2บอสเลยโดยณปัจจุบันเนี่ยบอสออโรราผมอยู่เพียงแค่ขุมนรก2เท่านั้นยังไม่ได้ไปขุมนรก3ถามว่าลงได้ไหมก็ลงได้นะครับผมไม่ได้มีปัญหาแต่ปัญหาอยู่อย่างเดียวก็คือตอนนี้เซต HP นะครับผมยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะกับตัวนี้นะครับผมตัวแจกฟรีซึ่งก็จะเอาตัวควบคุมออกนะครับผมแค่ตัวเดียวแล้วก็ตัว heal มาเพิ่มแค่นี้ครับผมซึ่งรูปแบบการเล่นในบอสตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากเลยครับยืนให้อยู่ฮิวให้แรงจบครับผมไม่ได้มีอะไรมากครับยังไงก็ชนะเนาะบอสตัวนี้เนี่ยจริงๆเอามาไซอามาเล่นยังได้เลยแต่มันติดอยู่แค่อย่างเดียวคือต้องยืนให้อยู่นะครับผมขอทีมดีๆแล้วก็ยืนให้อยู่แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากครับและนี่ก็คือรูปแบบการเล่นของเจเซด้าครับแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเฮ้ยเซตอะไรนะครับผมดีบ้างผมแนะนำเป็นเซตไอตัวนี้เลยนะเมื่อทำการโจมตี debuff หรือควบคุมที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น 6% ครับสูงสุดได้ 16% แม่งเป็นอะไรที่โคตรดีเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงไอ้บอสเมื่อกี้โดกิโดกิใช่ไหมล่ะ มันก็จะมีอะไรมีตัวควบคุม ตัวควบคุมนี่แจก debuff ทำให้ ATK ลดลงอีกนะ เฟย่าของเราใช่ไหมที่มีการติด debuff แล้วก็มีใครอีก มีตัวเสียดาอีกนะครับผมที่แปะ debuff ของไอ้อะไรนะจอเกราะนะครับผมไม่ใช่ดิ def ลดลงนะครับผมเห็นไหมบอกได้เลยว่ามันมี debuff ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเซตตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับการเอาไว้ตีบอสแล้วก็เหมาะสำหรับเสียดามากนะครับผมอ่ะก็ลองไปหากันได้ ตัวนี้ก็โอเคเหมือนกัน ATK บวกนะครับผม แล้วก็เมื่อทำผลลัพธ์ cri จะไม่ได้ cri damage 12%จริงๆ ไม่ได้ห่างจาก ATK มากนะครับผมเราไม่จำเป็นจะต้องหานะ แต่ถ้าเกิดว่าไอเซลล์ของเรานะครับผมมันเป็น 2 อย่างนะ เป็นไอสามเหลี่ยมตัวนี้กับดอกจันนะครับผมก็มาหาได้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเซลด้าคุ้มไหมถ้าเกิดว่าจะรีส่วนตัวผมแล้วผมมองว่าคุ้มนะ มันทำให้ จริงๆเนี่ยผมเล่นมาไซอาแม่งมันต้องใช้ของค่อนข้างเยอะแล้วก็แรงมากในการที่จะผ่าน แล้วพอมาใช้เซลด้าห่างกันคนละโลกนะเซลด้าแม่ง the แบกนะ แต่คุณต้องจงจำไว้ว่ามาเซอาเนี่ยเขาพาทุกคนไปได้ทุกดันเลยนะครับผมตั้งแต่ดันแรกนะครับผมจนถึงดันสุดท้าย แต่เจเซด้าเนี่ยเขาลงได้แค่ 2 ดันนะครับผมส่วนโหมดอื่นๆเนี่ยเจเซด้าเขาก็ลงได้นะ แต่บางดันมันก็ลงไม่ได้ด้วยความที่ว่าเขาแพ้ทางด้วยแหละ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาเซอามันไม่ได้แพ้ทาง ก็ลองเลือกเอาเองกันแล้วกันเนาะสาเหตุที่ผมรีนะครับผมยอมรีก็เพราะว่าไอ้บอสตัวแรกเนี่ยผมใช้ทางด้านของตัวละครดอทมันดูดีกว่ามันผ่านง่ายกว่าก็เลยไม่ได้สนใจเลยนะครับผมก็อ่ะตัวนี้ดอทนะครับผมผ่านไอ้ dungeon ดันแรกอาเจเซลดาไว้ผ่านทั้ง2ดันแบบ auto ชิวๆสบายๆก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมลองตัดสินใจเอากันแล้วกันส่วนตัวผมแล้วผมให้8เต็ม10กันแล้วกันนะครับผมด้วยความที่ว่าบางดันเนี่ยมันแพ้ทางก็เลยอาจจะไม่ได้คุ้มค่ามากนะครับผมในการไปลงทุกๆดันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมองหาการลง dungeon โดกิโดกิอยู่บอกเลยว่าจัดเจเซดาไปเลยครับ